ครับ
ปูไข่ดอง
ปูไข่ดองพี่น้องมีแต่ไข่อ่อยต่อย โอ้น้ำแดงโอ่งตรงเลยบ่าย ไม่ยานหล่นคกกันนะ โอ้
รุ่นอีหลีนั่น
บาดนี้พี่น้อง
เอ๊ะ เพีย
ปูไข่ดองครับพี่น้องตำ ปูไข่ดองเด้อพี่น้องเลย <laughs>
สวัสดีจ้า แม่น้องไผ่จ้ะ
หัวนี่นั่น
อ้าวมันเป็นจังไดมื้อนี้ฮะ
จ้ะ
เอา
อะไรนี่หยังกันเนี่ย
บ่เอาโลกไงเอาอยู่ตัวอยู่ไหวข่อยคักไหล เอามันมื้อเจ้าพากันกินอีหยังว่าหั่นข่อยถามนะ
ดีจ้าแม่น้องไว้เสียนจ้ะ
แม่น้องไอจ้า
โอ้ยอาจจะเป็นไงเนาะพี่น้องเอ้ย
โอ้ บ่ได้กินหยังดอกพี่น้อง
เอามื้อนี้ครับพี่น้องสวัสดีครับสวัสดีตอนสีสวยๆจักหน่อยครับว่าจ้าคือหมู่ดอกพี่น้องเอ้ยแต่ว่าเป็นอีหยังว่าแต่ยกกล้องขึ้นหัวสิอีกสวายเลยพี่น้องเอ้ย เอา
แม่นเด้บัดดีรอบหนึงแล้วมันบ่ได้
ทางนี้เป็นปิ้งไก่เด้อพี่น้องเด้อปิ้งไก่ปิ้งไก่
ไก่เด้อเนี่ยป้าปุ้ย
ไก่อย่าว่าเป็น
มันอันได้โตซ้ำนี่ล่ะ
ตัวใหญ่บ่ท่านมันก็ว่าโลด
ตัวใหญ่
บอกตรงๆ
มันใหญ่นำบ่ทัน
ใหญ่นำบ่ทันใหญ่นำบ่ทัน
ทางนี้ให้แม่
อาจจะคอยเป็นคอยไปดอกพี่น้องเอ้ยแจ้งกล้องไว้บ่แห้งแล้วบ่สิยินหัว
เอ๊ จังซั่นสิได้หัวขวนเลยพี่น้องบ่ได้สวัสดีเป็น
พี่น้อง
ปาด
ปูไข่ดอง
ปูไข่ดองพี่น้องมีแต่ไข่อ่อยต่อย
นั่นนั่น
ปาดมีแต่ไข่เด้อนั่น
เห็นแต่เพิ่นกินอยู่ในนั่นเนาะ
เอาไปบ่อในสาบ่ได้ติ
บัดนี้ละบัดสิได้กินแน่น้อยอ่ะ
นี่ล่ะ มันนี่ล่ะ มันสิได้กวด
บัดสิได้
ตอม
กวดตอมกวดเข้าปาก
ตอบยังเนาะ
ตอมตอมกินเนี่ยพี่น้องตอมให้เพิ่น
งานบ่ล่ะ
พี่ตอมจังไดเนาะ
เอาบัดจังซ้อม ตาลมะพร้าวครับพี่น้องลงไปพร้อมมาพริกเด้อพี่น้องเอ้ยตำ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 พี่น้องเอา
ลงไป น้ำตาลบักพร้าว
ลงไป
พริกสดก็สิใส่อยู่เด้อพี่น้อง
บักพริกพี่น้องตำลง น้ำตาลบักพริกครับลงไปเรื่อยๆตำปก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 
น้ำตาลมะพร้าว
เออ
มันสิออกแบบ
เอาแตะพักอันนี้ติแม่มันสิน
บ่หวานคักไหม น้ำตาลอีหลีไหมมะพร้าวฮะ
เอาแตะพักอันนี้ติ
จ้ะ
โอ้มันก็ม่วนกันเนาะ ยาเหียด
สิเสียบเลยเนาะ อยู่หลังบ้านก็มีเด้
บ่เลี้ยงจ้ายาเหียดข้อเลยว่าท่านน่ะ
ตีญา เดี๋ยว
ฮะ
เอาบ่ได้เนาะ
บักเขียเขีย อ่ะซ้ำนี่แหละแม่ใหญ่พ่อขิวคนเนี้ยนี่แหละยังเสียบ
ไม่คนนี้ไกลพักเลย
ว้าย
เอาตัวใหญ่ดิ
ห้วยเราเอาไว้ในป่าเมียคักทำตัว ปีกมันปลูกท่านเนี่ยหมดเราไปลอยเอากีกเลยเราว่ามันแมวครับ
บ่ได้แต่มันพอ
ไว้เราไปปิ้งทำนี่แหละ
ตัวใหญ่เด้ซ้ำนี่ล่ะมันบ่แซ่บ
ว่าเราว่า พ่อ
ว่า
โอเคเคียอยู่
ขิวขนดีๆนี่แหละ
ตัวใหญ่มาแซ่บ
โอเคเคี่ยลงไปพี่น้องเลย
ดูบ่ปล่อยกัน
น้ำกระเทียมดองพี่น้อง
น้ำกระเทียมดอง
ลงไป
ผงนัวด้วยพี่น้องผงชูรส
แม่วันสิใส่
บ่ได้ใส่
ชูรสลงไปแล้วครับน้ำปลาจักเล็กจักน้อยพี่น้องมัน
สิกินกับก็ได้ดอก
ลงไป
ปลาแดกแซ่บพี่น้องหมดแล้วเด้อนี่
หมดแล้วก็ซื้อไม่ตัว
แม่นเอากับปลาแดกปลุกมานี่ปลาแดก
อยู่กับปุ๊กแม่
ว่านี่ ปลาแดกพอหน่อยนี่ล่ะพี่น้องนี่เป็นตอนพร้อม
มาปล่อยแหลกต้น
บ่
ไปเอ้ย ไปเยอะเด้อพอเสียก็ไปแล้ว
จักหน่อย
ไปอีดว่าคันว่าไปขาดกันพะนะไปอีดว่าแม่มเป็นตาย้านเด้อ
เศร้าเว้ากันแล้วว่า
ขาดกันพะนะ
กอกเอา
ตี
ถ้าเว้ากัน
ถ้าบอกกันว่าซั่นติ
มันใหญ่แล้วก็หูยินอยู่
ตี
อาปาดคือโหดแต่ที่ว่าอยู่
หาบังเน่ากันพี่น้องอยู่ไส
นี่ละ บ่แม่นได้สากคั่วปลาญาคิดว่า หัวมันเกรียนแล้วก็
ว่าแม่
สากใส่เลยติ
ทุบอันนั่นบ่ทุบหนังบ่
โอ้ทุบหนังจนว่าคิ้วก็ปวดบ่แล้วเว้ย แส
กีหนังดู
ดงว่ากินหนังดีพี่น้องเอ้ย
แต่จีเราเขียวดีป่ะ
บักกอกลงไป
น้อง
ยั่วพี่น้องยั่ว โอ้น้ำแดงโอ่งตรงเลยบ่าย นะพี่น้อง แต่กันซิม
แล้วแล้ว
แซ่บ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 
อ่ะคนคนคนน
เอาขวดเลยทีบัดนี้
บ่
เราคนก็เป้าจานรัดแล้ว
เตรียมแล้วเตรียมแล้วพี่น้อง
เตรียมก่อน
เตรียมพร้อมนะ
ใส่กันเด้อพี่น้องเดี๋ยวเอานี่เอาสากออกกัน
คนเอาคนเอา โอ้เหมือนปลาโคกนี่เพิ่น
โคกน้อยไหมไง
คงหน่อย
โอ้ย
บอกว่ามันอันนั้น
ขวดนะใคร
เอาอัน
ถ้าเขาบอกว่ายังมั่นใจได้พี่น้องที่มดว่าละโคกง่ายป่ะนี่
สร้างฟ้า
ผวนไข่ล้วนๆนะพี่น้อง
หนึ่งตัวแล้วเด้นี่สองตัว
สองตัว
สาม
อย่าตะพี่มาบังไหมล่ะ
สาม
มันสิหล่นครก
สี่
เนี่ย
คือว่าตัวนั้น
ห้าตัว
กิน ยั่ว ยั่ว
เอาซ้ำนี่เอาไป
พยานหล่นโคกกันนะ โอ
หล่นอีหลีน่ะ
้บาดพี่น้อง
โอ้ยน้ำลายไหล
โอ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
ไม่พออะไรเอาใส่อีกกัน
นี่ใจย่ำเลย
มันจะสิหมด
โมตาทิม อันนี้ใจย่ำใด
มือตาที่
ขับปุ่นใจย่ำใด
โคกหน่อยเนาะพี่น้อง
โอ้มันจะไปยืมตา
ปุ่นใจย่ำใด
เอาคุณกินกับเอาโลด
ผักหอมเลยให้น่ะ
มันเอาเขาบ่ได้ แม่นวะ เดี๋ยว ไปเรียนนี่กันข้าวกัน
โอ้หอมพี่น้อง
ตัวเละตัวเละพี่น้องเอ้ย มาตาม
เฮ้ย
มาแต่มันสดยังก็แซ่บ
มันสดสด เอามาก็ไต อ้อมเฮียนอยู่ มาทำความสะอาดออกว่าซั่น โอ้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 อิหยังก็หยัง
ว่าโจ
พอจัว
เขาปลูกมันสิปลูกหมดแล้วบ่
ปลูกหมดแล้ว
โคกหนองนาเพิ่นให้แม่แม่ใหญ่
เพิ่นให้มา
โอ้
แม่นเพิ่นให้มา
ปลูก
พยาบาลบ้านเฮาก็บ่ได้
เพิ่นเข้าโครงการโคกหนองนาโมเดล
เอาพยาบาลท่านใดโอ้
มี กับบ่ฮู้คือกัน
ต้นน้ำเด้
มีอันบักหลายแน่แม่ใหญ่มีบักท่านหวานแน่มีต้น กล้วยแน่มีไผ่หวานแน่มีบักสีดาแน่ มีโอ้ยหลายอันหลายอย่างแม่ใหญ่
เอาละ
แม่น
ละ
บักขามหวานหมู่นั่นบักท่านหวานหมู่นั่นเต็มอยู่ มันสิร้อยกว่าต้น
ปลูกแต่
แม่น
นี่แม่มันบ่พอ
อยู่ภูมินั่นล่ะที่พาไปเบิ่งเห็นว่าภูมิที่นั่นเพิ่นเลี้ยงกันไว้นั่น
เอานี่ว่างลง
ภูมิยุคองค์
มันต้องโคเล่มันจังสิแซ่บ
สนุกกินตัวอันเฮ็ด
เอาพี่น้องก็ตกลงกันมาได้ต้นพี่น้อง
มันสิย่อยลงไปหาอยู่ดอก
เอาตกลงกันเอาเรื่องไหนมากเลย
สิย่อยลงไปหากันอยู่ดอก
เอามามามา
พี่น้องบ้านนี่ลงไปลงไปครับวันนี้บุ้ยลงมาพี่น้อง
เฮีย
ปูตูแบบนี้ครับเอาแลนออกจากคุกออกมา
เอ้ยพี่น้อง
ซอยกัน พวกน่ะ ปูไข่ครับ
เป็นจังได เพีย
ปูไข่ดองครับพี่น้องตำ ปูไข่ดองเด้อพี่น้องเลยมาเด้อครับครับสมองสุบอนครับ
ตัว
เต็ม
ไล่ออกกันเด้อ
หวานหวานสั่นมาไง
แซ่บเด้อมาเด้อ
ชิมไปแล้ว
พวกน่ะ
เอาอีหลีเลยเอาอีหลีเลย เดี๋ยวจิ้มเอาอีหลีเลย
เอาโอ้ยบานนี้
อ้าวพี่น้องบัดนี้
จำบ่ขาไป
จังไดจังซี่ตาแซ่บบ่พี่น้อง
เด้อพี่น้อง
สีสัน
เอาซ่อนที่บ้าปุ๋ย
เป็นหนังกิน
ซ่อน
อยากหูเป็นสิเต
ไม่ซ่อนเน็บจุนแม่
จะพึ่งซอ
นี่ตอนนี้ตอน
จะพึ่งซอแล้ว ผู้นึงกำลังหูผู้นึงก็ไปซออยู่ไม่ได้สมัคร
แซ่บพี่น้องแซ่บ
เป็นได แซ่บ
แซ่บบ่ได้
ครั้งแรกเลยเด้อพี่น้อง
บีบปูดบีบเฮ้ย
ครั้งแรก
จะไปหล่อเล่าหัว
แล้วก็
แซ่บพี่น้อง
หวานหวานมันมัน
แบบ
น้องไผ่
ลองเบิ่งลองไข่มา
น้องไผ่ขนาดเอา
ไปดิ
เอามา
ไผ่ลองมึง
ซ่อน
โอ้ แซ่บแซ่บแซ่บพี่น้องมาเด้อพี่น้อง
เอามาพี่น้องมา
สุหมองสุบอน ปูไข่ดองน้ำกัน เทียแรกของทีมงานด้วยกันล่ะโอ้ยยาตู่กับปูรุ่นบ่
ที่
แล้วไปหาหนู
เรา เสียใจด้วย
จัดการมาไง
แซ่บเลียมือเลยติญา
เรียบมือเลย
เลียเลย
แซ่บคัก เกิดมากก็ไม่ได้กินแต่เจียวของเจียแรกเด้อพี่น้องเอ้ย เกิดมากก็เขาก็ได้กินนี่แหละพี่น้อง
สั่งมากก็สดดีดีพี่น้องเอาปัด
นางลงหิน
อยู่ไก่หลอด
มาเด้อพี่น้อง
จะพักเกิดมาได้กินอันใดกินเงินเดือนกับห้องกันนี่ละครั้งแรกไม่ไงระหว่าง
บ่จักบ่ซื้อมากินเนาะ
มันต้องเอาเขียงมาทุบเนาะ
ถ้ามีแซ่บอีหลีตัวละ
ไก่อะ
แม่ง
ไก่ก็แซ่บบ่ไก่สิ ปูก็แซ่บบ่ปู
ขอแน่เด้อเหยียบหก
เอาเด้อ คือบ่วนไฟดูแต่ละฮะ
เอาเด้อคำมัน บ่กินได้
ขอดทูเบา
ขาม
เขียงไม่ทางนั้นไว้ปุ๋ย
ตัดนี่ เดี๋ยวพออีกไปอยู่หรอกพออีก
แช่
เด้อพี่น้อง
อย่าเพิ่งตัดลูกเด้อ ลูกสิไปอยู่
เขียงอยู่ทางนั้นบ่หยัง เขียงเขาอยู่ทางใดเอามาเพื่อสิทุบ
ตั้งแต่ว่าจากมันเป็นหยังก็บุบอ่ะ มันก็เป็นจังซี่ล่ะ
มันได้บ่ได้อัน
นั่นแม่นแนวถูบ่ล่ะแม่ใหญ่
แหม่มันเป็นหยัง
มันสิเป็นหยัง
กินละหนึ่งเนี่ยปุ๋ย ไอ้นี่ว่าไก่
บ่
นั่นแม่
เป็นหยัง
เป็นหยังปุ๋ยข้างใน
นั่นล่ะ
สิทุบให้ย่าซั่นเด้อเดี๋ยวนี้ ย่ากินบ่ได้
ทางใดก็ทูบโลกคันนั้นทูบแม่ย่า มาเด้อพี่น้องเอ้ยมาเด้อพออีด ไปไปครับไป
ไปซาปลา
ไปแท้ไปแท้
ครับป่า
ทุบให้น้องไผ่ย่าน้องไผ่บ่ได้กิน ทุบตะขาให้อยู่ที่
บ่ทุบกินจังซั่นติย่ากับบ้านกินแต่หมองติ
เอากาบมันก็กินได้
ทุบให้ยาน
กาบมันหนึ่งเสียบ
ว่าแม่นนั่น
เป็นเนื้อ
หวานอยู่ตัวข่อยดองน้ำปลา ดองน้ำปลาหวานนี่ล่ะ
เดี๋ยวเขาเดียว
เอาไป
เดียวของเขา
บ่ว่ายากหรอก
ไปบ่มักเขาติ
เราก็มา ถ้าเตรียมสูตรใจ
แต่ว่ากินแต่หน่อยเท่าใหญ่
แม่เขานะ
แม่ย้อนเขาพี่น้อง เขาย้อน
เขาว่าไงเด้
ยาถั่ว ยาถั่วต่อ
ไอ้ยินไอ้นี่ยินเพิ่นเว้าดอก แม่ย้อนเขาพี่น้อง
ท่านใจยาถูกเอาเห็นบ่
ผู้ใดบ้าน
ออกเด้อ
ผู้ใดถามว่า สากเป็นหยังก็เป็นนั่นแม่งสิ สากเป็นหยังก็คิว พี่น้อง
เนื้อหวานค่ะพี่น้อง
สดครับเด้อเจ๊ ปล่อยออกแล้วออมเฮียน น้ำคูบกัน
บ่เอิ้นเอ็ดไปคุกต่อย
คุบแดวเลย
ปานนั้นห่วยคูบได้คูบเอาไว้
ได้กูเป่าแล้ว
กบเด็กกบเอาคือกบนี่
มันบ่เอาตะกบเข้าไปหยาดหมู่อยู่
กูก็จะเอาตัวติ
มาเด้อไอ้โย
แฟนคลับตัวหมอง
ทุกคนล่ะพี่น้องมาเด้อ
แซ่บ
แซ่บแซ่บจนเราบ่ได้
ไม่ได้กิดเอิ้นไปเวียดโอ้ย
ใหญ่กันนั่งอยู่นี่เด้
เอิ้นเด้อ
อ๋อเขาไม่ได้กามหลายแต่ไปเอาทุบให้นะ
ไม่ได้ตัวตัว อยากว่า
ตัวอยากกิน
ปากมันหวาน
บ่ถูกให้ยาน้ำเนี่ย
ยาใดอ่ะ
ยาพุ่นแล้ว
นี่สิมา
บ่ว่าพุ่นแม่
โอ้ยเด็กตัวนี้หันเอาเหมือนเดี๋ยว
เอาให้ลงไปดอก
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ
เนี่ยถูกปะดอก
ยาก็เสียสละ ก็เสียดูบ่ได้เป็นยาสิบ่อิ่มแล้วว่ะ ในตู้ก็ไปรุ่นไปธุระด้วยพี่น้องจะว่าบ่เอิ้นเล่า
ไปหางหนู
ไปหาหนู ธุระเรา
เอิ้นอยู่เด้อ
ธุระเรา
แล้วเอิ้นข่อยใส่กล่องหรือว่าเลย
ยามนั้นบ่อึดอีก แต่ยำ
สวยงามพี่น้องเอ้ย
ห่วยคือดัง
ดังดี
ตู้แน่ตู้ขอ
ไข่
เอาตะขาให้เอาอันไข่ไปให้
เอาลูก ไข่กินเฮา
กินเอาลูก กินหอดลูกเด้พี่น้องลูกบ่ได้กินน้ำ
ลูกก็บ่อยู่จักคนสิ
ลูกก็บ่อยู่จักคน
กินเพื่อลูกเลย
ได้กินแล้วแซ่บกินหอดลูกเอาลูกเอา
เด้อไปมาเด้อไป
แล้วไปเอ้ยไอ้เอ้ย
เออไปอยู่ไสอ่ะ
เขาได้กินดีกว่าเฮา
ว้ายของเรื่องงา
เขาไปอยู่ห้างมันซ้
กินบ่กินดีแล้วกินหอดลูกคือเก่าล่ะพี่น้อง
ผักมา
เอามาถึงกินขากันก็หมด
เด้กินเอา
แซ่บไปกินฮอด
เด้กินเอา
ำเออพุ่น
หา
ไก่มันได้กินรู้ดอก
ปวดไม้เราแลดอ้อมเตาหรอก
ตัวซ้ำนี่ละหุ่นนี่ละแม่นบ่
เอาเลย
บอกกับว่าท่าน ศัตรูหลาย
ดองใส่น้ำปลาน้ำอันกระเทียมดอง
เขาเดี๋ยวไปกินไข่
น้ำตาลมะพร้าว
เดี๋ยวก็แล้วมาเอา
แซ่บพี่น้อง
ปรุงผักใส่บัดนี้
อยากกินลืมกินผัก
แซ่บบ่ แซ่บครับนี่นะ
อืม
เอาแม่ไข่
มันเลือกแพ้หน่อยเลย บรรยากาศดีพี่น้อง
กินทั้งท่อน
แม่น ทอดของข้าวข้อถึงแล้ว กินบ่รู้ว่าย่านแต่กินบ่ปากนะ
ก็มาปาก
น้องไผ่กินกับเขาไปเด้ น้องไผ่นะ
ช่วงนี้ขอเบาหน่อยกันเด้อพี่น้อง
กล้ากิน
ไอ้ปุ๋ยจุ่มทางไหน
เอา
ไก่น้อย จุ่มทางผลไอ้จุ่มไปทั่วที่
เนี่ย ไก่อะ
ไก่ จุ่มมาทางนี้
ไปหาไก่
กินบ่ได้กิน
บ่กินไก่น้อย
โอ้ย
เบิ่งนี่แหละพี่น้องเบิ่งเนี่ยพี่น้องเอ้ยเห็นบ่ นั่นน่ะพวกน่ะ เอ้ย
เอาละ
แซ่บแซ่บ แซ่บจะกินกับเขาเลย
พอรุ่นไหนมาก็ไอ้กีดองให้ยาจำแล้วเนาะ
แซ่บไปกี่ลอง
ตัวนี้เอาเลยเรียบคำเก่าเลยบ่ครับ
เอากิน ดองเห็นออก นี่นี่เอาแต่ เต็มกินมาแล้วแซ่บ
ทูเบา
มันสิเลยใส่หมกตับไก่นี่ เพื่อนอยู่ในเตาหอมห่วยๆอยู่
เอามากินเพียง ชูกระเทียม มันจะชูกระเทียม
เรื่องคนตัดหญ้าเด้อพี่น้องไง
นั่นยา ไม่
อ๋อ
ตันหญ้าแล้วพี่น้อง กอมันกอใหญ่ หญ้ากอใหญ่
เขตเพิ่นดอกบ่เขตเฮาดอกตะวันบ่อยู่ไกล
โอ้แล้วต้องไป
เอาฝากของน้องค่ะ
ต่อท่าป่ะ
แซ่บค่ะพี่น้อง
แซ่บแซ่บนะ
นี่คือมันก็มาไข่ใส่กล่องค่ะ ท่อนบับบับอยู่ไว้ไปใส่กล่อง
อันละเพิ่งกินเพิ่งทอดธรรมดานะมากินมาทอดข้าก็ โอ้ยเปียกกวางจุ่มกลุ่มเลย กินบ่ได้กินไรบ่ได้ละเปียกกวางจุ่มกลุ่ม โอ้ยแซ่บครับพี่น้องเลย หาจะได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปเด้อครับพี่น้องเลยอีสานบ้านดงน้อยบ้านดงน้อยครับพี่น้องมื้อนี้สำหรับผู้นี้ครับโชคดีมีความสุขใจเจ็บอย่าไข้อย่าจนพี่น้องร่ำรวยสุขุสุขคนครับเอาผู้ใดตาบอดให้เมื่อตาได้ครับย่างบ่ได้ขอให้แล่นหันเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดขาโคดขางอขาซื้อชิงนิ่งครับผู้ใดเป็นโรคเก่าโรค10 11 12ขอให้ส่วงให้เศร้าพี่น้องรับคลิปนี้ครับสวัสดีครับโอ้
สวัสดีจ้า